พี่น้องก่อนไปล้างแอร์เนาะก็เดี๋ยวมา ถ่ายสวนให้ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ขอมานะครับได้ดูว่าเอ๊ พี่หรือน้องทำสวนยังไงนะครับสวนรอบบ้านเนาะ ตัวนี้เป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับผมก็รีดน้ำขายทั้งปีนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มเก็บเงินดูว่าจะขายได้เท่าไหร่ต่อปีนะครับ ก็ค่อยทำไปครับเกษตรผสมผสานให้มีรายได้นะครับอ้อยผมก็ส่งพันธุ์ทั่วประเทศนะครับ ก็ตัวนี้กล้วยดินมันต่ำนะครับก็เอาออกก็ เปลี่ยนพื้นที่เดี๋ยวจะปลูกตัวใหม่เพิ่ม นะครับนี่ก็ทำเป็นคันนาเนาะพี่น้องหลายๆท่านก็อยากดูตัวนี้จะทำเป็น ศาลานั่งชิวๆหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังไม่เสร็จยังไม่มีงบนะครับก็ทำไปก็ทุกอย่างก็ ซื้อแค่วัสดุมาแล้วมาทำนะครับก็เราก็ทำนอกนั้นเราก็เชื่อมเอาเองเทปูนเอาเอง นะครับเดี๋ยวมาดู คันนาทองคำเนาะที่ผม พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะครับว่า เอ๊ะทำยังไงเราจะมีอาหารทานแรกๆก็ทำเพื่อลดรายจ่ายก่อนนะครับ ก็ทำไป นะครับ ก็เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้ว่าจะลองทำ อ่าทำปลูกผักบุ้งดูนะครับสัก ครึ่งงานเนาะเดี๋ยวจะลอง วันถ้าได้ผลจะบอกต่อนะครับ ก็เห็นแต่ในเน็ตเขาได้ผลเนาะ นะครับก็ พยายามจะเพิ่มพื้นที่ปลูกนะครับก็ นี่กล้วยนะครับก็ปลูกไปนะครับพี่น้องอย่าไป อย่าไปกลัวนะครับทำเกษตรถ้าไม่ลองผิดลองถูกเราไม่รู้หรอกนะครับตัวนี้ก็ได้ อ่าต้น อะโวคาโดนะครับ จากท่านอาจารย์จากเทคนิคซีเกตอาจารย์ยุพพันธ์นะครับ ท่านให้มาสามต้นก็เหลือทั้งสามต้นนะครับแต่ก็อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ นะครับก็คือ เราค่อยๆให้มันโตนะครับไม่ได้เร่งเนาะใส่มูลขี้วัว พี่น้องจะเห็นว่า เราใส่มูลขี้วัวนะครับ ผมก็จะเอาตัว ใบอ้อยเป็นตัวคุมนะครับแทนฟางไปอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวมีเครื่องก็จะย่อยใบอ้อยนะครับ ย่อยสลายแล้วก็เอาเป็น เอามูลขี้วัวมาผสมแล้วก็ให้เกิดการหมักนะครับก็ไปใช้ประโยชน์อีกทีหนึ่งนะครับเป็นปุ๋ยอีกทีนึงเนาะ ตรงนี้ก็จะติดแดนพี่น้องนะครับที่เขาเลี้ยงวัวเนาะเขาไม่ได้ทำเกษตรนะครับเขาทำเฉพาะข้าวนาปี ก็ผมก็ค่อยๆทำไปนะครับ อ้อยก็ตีขั้นต่ำเนาะลำละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยาวประมาณห้าสิบถึง แปดสิบได้ไหมนะครับ ก็ทำคันนาให้มันใหญ่ขึ้นเดี๋ยวก็จะทำ เสารั้วนะครับล้อมรอบ ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะคุยกับพี่น้องที่อยู่แดนติดกันว่า จะล้อมรั้วจะเทเสายังไงนะครับก็ต้องคุยกันนะครับอยู่แดนใกล้กันก็ต้องคุยกัน นะครับเราจะอยู่กันไปตลอดชีวิตอยู่นะครับ ก็คุยกันคุยจากง่ายๆนี่แหละอย่าไปคุยให้มันยากนะครับ นี่ครับเราทำอินทรีย์นะครับพี่น้องก็ดู นะครับ นี่ ครับ ก็ปลูกผสมผสานไปนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบวิถีชีวิตเกษตรนะครับ ชอบความพอเพียง นะครับ ก็ นี่พี่น้อง ผลผลิตก็ห่อนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเนาะนะครับก็คือ เกษตรหรืออะไรก็ช่างนะครับถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่ ไม่ทำอ่ะ คิดอยู่แต่ไม่ทำมันก็มันก็ไม่ได้ทำนะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ผลผลิตครับ ก็พอได้ทานนะครับเก็บขายด้วยนะครับ เราก็เก็บขายในร้านนี่แหละนะครับเราก็มีร้านเล็กๆของเราเนาะ นะครับสำหรับ เอฟ ซี ละแวกใกล้เคียงหรือใกล้ไกลนะครับที่จะอุดหนุน นะครับก็ทักคอมเมนต์นะครับ อุดหนุนผลผลิตเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ หัวใจเต็มร้อยนะครับ มือหนึ่งถือกล้องเนาะก็จะช้านิดนึงนะครับ ก็พยายามทำนะครับ ก็ไม่ต้องไปสอนใครหรอกครับสอนเราตัวเราเองนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นผมหาเงินอยู่บ้าน ด้วย นะครับแล้วก็ทำงานหาเงินมีคนรับจ้างวันนี้จะไปล้างแอร์นะครับ ก็มีลูกค้าจากกรุงเทพนะครับให้ไปล้างแอร์ให้นะครับก็อาชีพไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นอาชีพเสริมนะครับแต่ก็ ก็ทำนะครับเอาสิ่งที่เราเรียนมาความรู้อะไรต่างๆเนาะ ครับก็ห่อผลผลิตนะครับต้นเตี้ยๆไม่ต้องกลัวนะครับผมลองมาแล้ว นะครับลองห่อลองอะไรเก็บทานไปได้ตลอดขึ้นอยู่กับการบำรุงต้นเนาะ นะครับถ้าเราบำรุงต้นดีมันก็ มันก็เก็บขายได้ตลอดนะครับ ถ้ามีอย่างนี้นะครับ ถ้ามีผลผลิตสามลูกนี้ให้เราเด็ดออกนะครับหรือให้เอา เอาออกนะครับก็ ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวต้นมันรับกิ่งมันรับไม่ไหวนะครับก็ต้องเอาออก นะก็ ก็ทำไปครับ เราทำลงมือทำเรื่อยๆมันก็จะเกิดทักษะเกิดความรู้นะครับ เกิดความชำนาญ นะไม่ต้องไปกลัวว่าคนนั้นจะว่าอย่างนั้นคนนี้จะว่าอย่างนี้ไม่ต้องสนใจนะครับทำเกษตร ถ้าไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเราก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำ เกษตรโดยไม่ต้อง ไปยึดติดกับค่าเดิมๆนะครับ นี่ก็ทำไปนะครับ เดี๋ยวก็จะห่อนี่ก็จะห่อนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ ที่มีความชอบเนาะหรือยังไม่ชอบหรืออาจจะ กำลังคิดจะเริ่มนะครับ ก็ ทำจากเล็กๆก่อนนะครับ ทำจากเล็กๆก่อนอย่าเพิ่งไปทำใหญ่ นะครับก็ค่อยทำ อ่าเล็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะหนึ่งไร่บางคนจะหนึ่งงาน นะครับ นี่ครับเห็นไหมเราก็มีผลผลิตทานแล้วนะครับ ถุงเป็นถุงเอ่อสำหรับกันแสงเนาะนะครับ ก็ผม ผมก็สั่งมาลองดูนะครับ มันก็จะมีให้ตัวนี้ก็จะปลูกอย่างอื่นผสมผสานไปพี่น้องพื้นที่ นิดเดียวแต่ว่าเรามองให้มันมีคุณค่าเนาะให้มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ครับผมก็ ก็ค่อยๆทำไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม่ต้อง ไปปลูกไปฝรั่งผมก็น่าจะร้อยกว่าต้นนะครับก็ยังไม่เยอะ ก็ปลูกผสมผสานไป เดี๋ยวก็จะทำ ต่อไปก็จะตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ชำกิ่งนะครับ กิ่งพันธุ์ก็ก็ขายเหมือนกันนะครับขายกิ่งพันธุ์ เนาะนะครับนี่ก็ ขายกิ่งพันธุ์นะครับ เรามีขายทั้งปีก็ทำไปครับเกษตรผสมผสาน ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับ ให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ ทำเกษตรเนาะ นะครับก็ก็ ของผมเป็น อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับเนี่ยดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ก็จะใส่มูลขี้วัวแห้งนะครับ นะครับก็มูลขี้วัวแห้งอย่างเดียวนะครับ ก็แตกตาดอกก็มันมันมี วิธีทำไม่ยากนะครับก็ไปติดตามรับชมกันไปครับ ก็ปลูกผสมผสาน นะ เดี๋ยวตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นสระที่เราใช้น้ำนะครับในการทำเกษตรเพราะนั้นน้ำก็ต้องสำคัญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับส่งพันธุ์ทั่วประเทศ นะครับส่งข้ามลาวก็มี นะครับพี่น้องทางประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศลาวก็สนใจก็เราก็ส่งนะครับ ก็นัดส่ง นะครับแต่สวนของผมอ่ะเกษตรผมต้องโอนตังก่อนนะครับผมถึงโอผมถึงส่ง เพราะมันเคยมี สั่งไปแล้วไม่เอาไม่รับนะครับก็ติดต่อไม่ได้นะครับ มันก็เสียหายเนาะ ถ้าคนไหนที่เขาชอบจริงๆเขาโอนเงินแป๊บเดียวเขาเขาไม่ถามนะครับคนที่สำหรับทำเกษตรจริงๆ นะครับนี่พี่น้องจะเห็นมูลขี้วัวนะครับ คือเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผลผลิตคนซื้อก็ปลอดภัยคนทานก็ปลอดภัยนะครับ คนขายก็ปลอดภัยนะครับ ก็ลองทำดูครับตะไคร้ก็ เดี๋ยวขายมีขายนะครับวางขาย ก็ มีขายตลอดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปล้างแอร์ลูกค้านะครับ ก็เลยมาเดินดูสวนก่อน นี่ครับ ผลผลิตเราก็มี มีให้เห็นนะครับ ก็ดกไม่ดกดูเอาครับ มันก็มีวิธีการทำเนาะ นะครับผมก็ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมให้คำแนะนำ ให้คำติชมที่สุภาพนะครับ ครับผมสวัสดีครับ